สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอุดรรถบ้านครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube และ Line Application ครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยนะครับ เราจะนำรถดีๆคุณภาพครับแน่นๆล้นๆนะครับ ในแบบที่ว่าเอาไปใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวครับ มานำเสนอกับทุกท่านนะครับ ช่วงนี้เรามีรถยนต์สภาพนางฟ้าเข้ามาหลายๆคันเลยครับอ้อและกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ดูแลกันมาตลอดนะครับ ขณะนี้เรามียอดผู้ติดตามเกินกว่า 20,000 ท่านแล้วนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยนะครับ เราจะปรับปรุงคุณภาพและบริการยิ่งๆขึ้นไปครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ผมเป็นกำลังใจให้กันครับ โอเคครับมาเลยครับ วันนี้ครับมาพบกับสุดยอดนางฟ้าในสภาพที่ว่าหายากจริงๆครับ สภาพแบบนี้นี่เรียกได้ว่า1 ใน 100เลยนะครับ Honda Civic FD คันนี้สวยงามโฉบเฉี่ยวนะครับ และวิ่งน้อยมากครับ วิ่งแค่ 109,000 กิโลครับ ผมว้าวๆเลยครับ เป็น Honda Civic นะครับโฉม FD ครับผม ปี 2008 ครับผม Civic FD คันนี้สวยใสปิ๊งปิ๊งเลยนะครับ เกียร์ธรรมดาครับ วิ่งแค่109,000 กิโลครับ ขับสนุกดูแลง่ายครับ อัตราเร่งนี่โหเรียกได้ว่าสุดยอดครับ หลังติดเบาะเลยนะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ครับ เกียร์ธรรมดา 1,800 cc i-VTEC ครับผม รถออกห้างมือเดียวเลยนะครับ มือเดียวป้ายแดงเลยนะครับผม จากจังหวัดขอนแก่นครับ รถสวยงามมือเดียวออกห้างไมล์น้อยๆ ไมล์แท้ครับ เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะครับ ดูแลมาเป็นอย่างดีครับ ตัวถังบางเดิมสนิททั้งคันครับ ไม่มีชนล้าน%นะครับ มีชนยินดีรับคืนเลยครับ สวยใสมากๆครับ สีเทาเมทัลลิกครับ หรือเทาไทเทเนียมครับ สีนี้ผมชอบมากครับ เป็นการส่วนตัวครับ สภาพสีนี่สีสวยทั้งคันครับทำมาไม่นานเลยฮะทำมาใหม่ๆครับ สีอยู่ในเกณฑ์ 99.99% เลยนะครับ สีสวยมากครับผม สีเทาเมทัลลิกครับผม งดงามมากเลยครับ ยางบริดจสโตนสวยๆเลยนะครับ ปี 2018 ครับ ล้อแม็กฮอนด้าครับ ดอกสวยเลยนะครับ นี่ครับใช้ได้เลยครับ ยาวๆเลยครับ ยางบริดจสโตน 2018 ครับ รถสวยงามสภาพนางฟ้าครับ ไม่ผิดหวังเลยนะครับ ใครหารถรุ่นนี้อยู่สวยงามโดนใจจริงๆเลยครับ รถคันนี้ครับ โอเคครับ ผมติดตามชมกันต่อเลยครับ มาชมภายในกันเลยนะครับ สวยงามเรียกได้ว่าสภาพนางฟ้าเลยนะครับ สวยจัดแบบเดิมๆเลยครับผมเดิมๆเลยฮะ ปี 2008 ครับ หรือ 2551 นะครับ คันนี้ครับ ต้องดูนิดนึงนะฮะ รุ่นนี้โฉมแรกออกมานี่ปีแรกออกมาปี 2006 นะครับ ส่วนคันนี้ปี 2008 นะครับผม เลขไมล์ครับ วิ่งมาแค่ 109,000 กิโลนะครับผม ว้าวๆเลยนะครับ ไมล์แท้เลยนะครับ รถมือเดียวครับ เข้าศูนย์ตลอดครับผม ใช้งานน้อยวิ่งมาน้อยจริงๆเลยครับ สภาพนี้เรียกได้ว่าหายากมากครับ ภายในสวยๆเดิมๆเลยครับ นี่ครับ เบาะหนังแท้นะครับ ออกห้างมาแบบนี้เลยครับ นี่ครับ สวยงามกริบกริบรถสภาพแบบนี้อุดรรถบ้านเราไม่พลาดครับ ต้องคว้ามาครับผม ต้องเอามาให้ได้นะครับ รถสภาพปิ๊งๆแบบนี้ครับ สวยงามมากเลยนะครับ เดิมๆหมดจดทั้งคันเลยครับ นี่ครับ เกียร์ธรรมดานะครับผม ดูแลง่ายไม่จุกจิกครับทนนะครับ ขับดีมากเลยครับโอ้ยขับมันขับสนุกมากครับ รับรองเลยครับเครื่องยนต์ตัวนี้นี่ไม่ผิดหวังเลยนะครับการขับขี่ยอดเยี่ยมครับ โอเคครับผมไปชมกันต่อเลยครับ แผงประตูสวยๆเลยนะครับ สวยสดงดงามมากเลยครับผม สภาพยอดเยี่ยมมากครับ งดงามเลยครับผมชมกันเลยครับ เบาะภายในเรียบร้อยมากครับ สภาพสดๆเดิมๆเลยนะครับ ว้าวๆเลยครับสวยงามครับ แจ่มสุดๆเลยนะครับ Civic FD คันนี้ สวยงามจริงๆเลยครับผม โอเคครับไปชมกันต่อเลยครับ ตามยางรีดน้ำขอบกระจกเนี่ยครับ อาจจะมีตำหนิบ้างเล็กน้อยนะครับตามสภาพครับซึ่งเป็นทุกคันนะครับ รุ่นนี้นี่ขอบยางขอบกระจกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับให้ดูกันแบบชัดๆเลยนะครับนี่ครับ ใช้งานได้ปกติครับกระจกไฟฟ้าใช้งานได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างครับ นี่ครับ รายงานแบบชัดเจนครับซูมๆครับผม แอร์เย็นเพลงเพราะเลยนะครับ ภายในสวยๆแบบนี้ครับเดิมๆแบบนี้ครับ สภาพเยี่ยมยอดมากเลยนะครับ สวยงามจริงๆเลยครับรถแสนกิโลครับจะไปหาที่ไหนครับ หายากมากนะครับ มือเดียวเลยครับ แจ่มว้าวเลยครับผม โอเคครับไปชมกันต่อเลยครับ มาชมด้านท้ายกันเลยนะครับ ไฟธงไฟท้ายสวยงามเป็นเอกลักษณ์ของ Civic FD เลยนะครับ มีตำหนิจุดนี้นะครับรถทั้งคันเนี่ยเรียกได้ว่ามีตำหนินี่ตรงนี้นะครับ มีรอยร้าวตรงนี้นะครับซึ่งน้ำไม่เข้านะครับ ไม่เป็นไรครับผมมีส่วนลดให้ครับตำหนิเล็กๆน้อยๆมีบ้างครับ นะฮะ ห้องท้ายสวยงามครับผม รถเดิมสนิททั้งคันครับไม่มีชนล้าน%นะครับมีชนยินดีรับคืนครับ ทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมรถเดิมหมดจดครับผม สวยงามมากเลยนะครับ ท้ายเถยอะไรเดิมหมดครับผม ห้องท้ายสวยสะอาดมากนะครับ เปิดดูกันเลยครับ เครื่องไม้เครื่องมือพร้อมยางอะไหล่พร้อมครับ รถใสๆเดิมๆครับใช้น้ำมันล้วนนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่เคยดมแก๊สใดๆทั้งสิ้นนะครับใช้น้ำมันตั้งแต่เกิดเลยนะครับ ฝาท้ายเดิมๆหมดเลยครับไม่มีชนเลยครับผม โอเคครับไปชมกันต่อเลยครับ ภาษีนะครับเดือนมีนาคมปี65ปีหน้าเลยนะครับ ใช้ไปเลยครับยาวๆเลยครับผม มาดูหน้าตาเลยครับความหล่อเหลาเลยนะครับ สวยงามหล่อเหลามากเลยนะครับ ไฟหน้าไฟตัดหมอกสวยใสปิ๊งปิ๊งเลยครับ สวยงามมากเลยครับรถคันนี้ครับ รถเดิมนะครับหน้าตาเดิมห้องเครื่องเดิมสนิทนะครับ เพจครบสติกเกอร์ครบทุกอย่างทุกจุดครับ ไม่มีชนล้าน%นะครับมีชนยินดีรับคืนครับผม ทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมเดิมหมดเลยครับ ชมกันแบบชัดๆเลยนะครับ ห้องเครื่องสวยงามครับ สวยงามมากเลยนะครับรถคันนี้ สติกเกอร์อะไรครบทุกอย่างครับฝากระโปรงเดิมหมดเลยครับ ไม่มีชนเลยนะครับผม เครื่องยนต์ i-VTEC 1,800 cc เดิมๆครับ รถสวยใสกริบเครื่องไม่เคยแกะเลยนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์เลยครับ เสียงเครื่องนี่เพราะเลยนะครับ เดินดีนิ่งเงียบครับ พัดลมไฟฟ้าระบบแอร์ตัดต่อทุกอย่างทำงานปกติทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงย่างขอโทษฮะเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างทุกระบบ สมบูรณ์ขีดสุดเลยนะครับ การขับขี่เรียกได้เลยครับว่าน้องๆป้ายแดงเลยนะครับ ขับมันขับสนุกขับดีมากๆครับ จิกเกาะถนนเยี่ยมยอดเลยครับรถรุ่นนี้ครับ ใครได้ลองขับแล้วนะครับจะติดใจครับ ยิ่งเป็นเกียร์ธรรมดาด้วยครับปูดปาดปูดปาดเลยนะครับ แล้วอัตราสิ้นเปลืองนี่ ถือว่า สบายกระเป๋ามากเลยนะฮะ เกียร์ธรรมดาดูแลง่ายครับใช้ทนเลยครับผม รถมือเดียวออกห้างครับ ไมล์ 109,000 กิโลครับ เข้าศูนย์ตลอดเลยนะครับ ดูแลมาเป็นอย่างดีครับ สวยงามหมดจดครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวครับ รถคันนี้การันตีสภาพครับ สวยงามสวยจัดๆเรียกได้ว่าหายากครับ1ใน100ครับผม ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับ เรามีบริการขับส่งทั่วไทยเช่นเดิมนะครับ ติดต่อโทรมาคุยกันครับ ท่านใดสนใจครับ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับ โอเคครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ